ขอบคุณที่กดเข้ามานะคะสำหรับมื้อกลางวันวันนี้ที่บ้านเรามีไก่ทอดซอสเกาหลีแล้วก็สลัดผักนะคะ เนื่องจากว่าไก่อะค่ะ เรานำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เราก็เลยเอาออกมาละลายน้ำด้วยการใส่เกลือลงไปก็เหมือนกับเอาการที่นำไก่อะค่ะไปแช่ในน้ำเกลือเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ เราก็แช่ไปนะคะ แล้วเราก็มาทำสลัดผักที่จะนำมาทานคู่กับไก่ทอดของเรานะคะ ผักล้างให้สะอาด แครอทขูดฝอยให้เรียบร้อยนะคะ ผักสลัดหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็แตงกวานะคะ มีผักอะไรที่บ้านไหนกินอะไรก็ใช้ผักแบบนั้นได้เลยค่ะ และเนื่องจากเรามีสาหร่ายเหลือนะคะ เราก็เลยอยากจะทำเป็นสลัดโรลนะคะ เราก็เลยทอดไข่เจียวมานะคะ หั่นให้เป็นเส้นนะคะ นำมาห่อด้วยสาหร่ายที่เรามีนะคะ ใช้ผักที่เรามีข้าวโพดนะคะ เราซื้อเป็นข้าวโพดที่เป็นข้าวโพดแช่แข็งจากแมคโครนะคะ เราก็นำมาลวกนะคะ ได้แล้วเราก็นำมาห่ออย่าลืมนะคะ ใส่ในเสื่อห่อด้วยนะเมื่อสักครู่นี้เราลืมก็เลยต้องยกเปลี่ยนนะคะ ห่อก็ทาน้ำเข้าไปค่ะ จะได้ติดนะคะ สาหร่ายจะได้พันติดกัน หั่นเป็นชิ้นพอดีคำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สาหร่ายสลัดโรลนะคะ ที่จะทานกับไก่ทอดซอสเกาหลีของเรานะคะ เรามีอยู่แค่2แผ่นก็เลยได้เท่านี้ค่ะ ผักที่เหลือเราก็ตักใส่จานนะคะ เสิร์ฟเป็นสลัดผัก มาคั่วงาค่ะ คั่วงาสำหรับโรยใส่ในไก่ทอดซอสเกาหลีของเรานะคะ ว่าให้เขามีลักษณะเป็นสีเหลืองขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ งาก็จะสุก ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ นำไก่ขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใช้แป้งอเนกประสงค์ อันนี้เราใช้แค่แป้งอเนกประสงค์นะคะสำหรับวันนี้ ตักไปพอประมาณนะคะ แล้วก็นำชิ้นไก่นะคะ ลงไปในแป้งแล้วก็เขย่าให้แป้งติดกับชิ้นไก่ ทำแบบนี้แป้งจะติดไม่หนามากค่ะ แค่พอให้แป้งเนี่ยชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำซอสเท่านั้นเองนะคะ ใส่ตลับแล้วก็ปิดฝาเขย่า น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็นำไก่ลงทอดนะคะ เราจะทำการทอด2ครั้งนะคะ พอแป้งออกเป็นสีเหลืองๆนวลอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอานำขึ้นมาพักบนตะแกรงนะคะ แล้วก็ใส่ชุดใหม่ลงไปทอด เสร็จแล้วเมื่อทอดชุดที่2เสร็จอะค่ะ เราก็จะทยอยนำชุดแรกที่ขึ้นมาพักลงไปทอด เราจะนำรอบ2นะคะ เราก็จะนำไก่ลงไปทอดให้เหลืองขึ้นอีกนะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลเลย ก็จะเท่ากับเราทอดไก่ประมาณ2รอบนะคะ อันนี้เราใช้ไก่ประมาณ1กิโลนะคะ เสร็จแล้วเทน้ำมันออกนะคะ กระทะยังเป็นกระทะที่ร้อนอยู่นะคะ เทน้ำมันกวาดเอาแป้งนะคะ ออกแล้วก็ใส่ซอสเกาหลีของเราใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็นำไก่ลงไปคลุกเลยค่ะ จะเห็นว่ากระทะยังเดือดๆอยู่นะคะ เราเปิดไฟไว้แป๊บหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าซอสเกาหลีเราเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ มันก็จะเย็นๆ เพราะฉะนั้นกระทะให้มันร้อนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นำไก่ลงไปคลุกซอสนะคะ ตัวแป้งที่อยู่ที่ไก่ก็จะดูดซับเอาซอสเกาหลี โหยทานแล้วชุ่มฉ่ำมากค่ะ ซอสอันนี้เราเป็นซอสสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ถ้าดูไม่พอก็ใส่ลงไปอีกนะคะ โรยงาก่อนนะคะ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อกลางวันง่ายๆนะคะ ถูกใจวัยรุ่นนะคะ เมนูนี้ไก่ทอดซอสเกาหลี ขอบคุณที่กดเข้ามาชมนะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ มีอะไรพูดคุยกันได้ มีเมนูไหนที่อยากให้เราลองทำดูก็แจ้งมากันได้ในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่กดเข้ามา สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ